เราหวง
เรา กระถุนหมาปัญญาควายสัตว์ตก
Happy birthday to you
โอ้ย
Happy birthday
โอ้โหแอนนาโคตร เหม็นอะ
to you
โคตรเหม็นอะ
เสียงหล่อมากครับ
Happy birthday Happy birthday
ก็
Happy birthday
สวัสดี ครับสวัสดีครับผมผมแอนนา
to you
สวัสดี
อัน
ครับ
ครับ
อันอันนี้ตอนปีบนะครับเนี่ย
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
ผมผมผม
เบิร์น เบิร์นคิมมี่ครับ
ผม อ่ะอ่า
เพื่อนลองพูดคำว่าโอริโอแบบว่าปากไปปากปากบนอะริม
สัมวันเกิดนะครับ Happy birthday
ไอเฮียโอเราจีบคุยเลยอ่ะ
ฝีปากบนไม่ไม่แตะริม ริมฝีปากล่าง
เอากูไหม
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาอะไรอ่ะเพื่อนเอาอะไรอ่ะโอเลี้ยงหรืออะไรอ่ะเพื่อนเอาอะไรก่อนอ่ะ
เออ
โอริโอโอริโอ
ไอ้เหี้ยโอ
ริโออ่ะเอาโอริโออ่ะที่แบบริมฝีปากบนอ่ะไม่แตะริมฝีปากล่าง
อย่าให้กูเจอหน้าเฮียโออ่ะเดี๋ยวกูตีแม่ง เดี๋ยวกูตีแม่งเนี่ยเออโอ
โอเลี้ยงเหรอครับ โอเลี้ยงหรือเปล่า
โอเลี้ยงครับหน้าปากซอย
อ๋อครับผมครับ
มีมาที่ปากซอย ที่ปาก
มา
เออมา
ซอย
ป้ากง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 
ที่ปากซอย เออยิงปืนเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
นั่งชิวอยู่ริมตลิ่ง
ปิ้วปิ้ว
ไม่ใช่ริมหาดทรายหรือเปล่าครับ
อ่ะมันมันตกปลาเปล่าฉันนั่งตก
นั่งชิวอยู่ริม
อะไร
ปลาหรือเปล่า
หาดทราย
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โจะพึมพึมโจะพึมพึม
เหรอ
ก็พึมพึมแล้ว
Do you mean
เอามือไปจับมันก็งับทันที จะทำยังไงเอาไม้
งับปะ
อ๋อหมาครับหมาหมาหีมางับหมางับ
ไล่ต
อื้อหือ
ตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกและไม่ตั้งใจต
สวัสดีครับทุกคนสวัสีดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ปูมีขา
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มากมายแต่
เฮ้ยแชมป์กระทะ
ค่ะวัยรุ่น
ยังไ
ผม
บ็อกซิ่งค่ะสวัสดีครับ
งหัวปู
เฮ้ย
แชมป์กระทะผม
ไม่มี
ไอ้ยาวเฮ้ยมาเจอได้ไงวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อโอครับ
ถ้าถ้าวัดถ้าวัด
โสดครับ
สวัส
ไม่ดีเป็นอะไรครับ
โสดครับ
สวัสดีครับสุดสวย
ผมชื่อโอครับมี
โอ้โห
ใคร
แฟนยี่สิบคนอยู่เยอรมันครับ
ใครไปทำเสียงแบบนี้มาเนี่ย
โอ้โห
สวัสดีครับสุดสวย
ผู้เชี่ยว
อะไรคะ
สวัสดีครับสวย
อ่า
อยากโดนกระทะว่ะ
อ่า อ่า อ่าครับสุดหล่อ
สวัสดีครับผมชื่อโอ
อยากโดน
เย
มีเมียอยู่ยี่สิบคน้อยู่ที่
กระทะอะ
ที่เยอรมัน
อยากโดนกระทะอ่ะเพื่อน อยากโดนกระทะอ่ะ
ยังกูอ่า
อ่าผมรับคำท้า
เอ้ยเอ้ยเขาจะ
ครับ
ครับมาเลยครับ
เอ้ ยเอ้ยไอ้มัมมี่ลามกจับ
คนไหนคนไหนคนไหน
มาเลยครับมาเลยครับ
ตูดทำไมไอ้ไอ้มัมมี่ไอ้มัมไอ้มัมมี่ลามกนะ
คนไหนอ่ะ คนไหนเนี่ย
คนบ้าอะไรจะน่า
เฮ้ยคนที่พลาดผมนี่ปะ
มึงเอากูไหมอะไอโออะไอโอเอาไอโอเอากูไหมอะ
รัก ขนาดนี้ อ่ะพูดพูดเลยครับเดี๋ยวผมบันทึกเสียงแป๊บนึงครับผมหารายได้อยู่ช่วงนี้
สวัสดีครับไอเฮียโอ
อยู่บางแค
โอริโอ
เธอช่วยแม่ขาย
คนไหนวะ
อ๋อครับผม
ข้าวมันไก่
ไปอยู่หาด
ตืดตืดตืด
ร้องได้แค่นี้แหละ
อยู่อุดร ขายที่นอนและขายฟูก กลับกรุงเทพชมตู้แม่เรนู ผมว่าไม่ใช่ละ
สมใจ สมใจ
ครับว่าไงครับ
สมโจ๊ะไม่ใช่เหรอ
สวย โจ๊ะมันสวย
โคมาเซ มาโนเคเลเต เย
มีรถก็
คิมิโนโตะเนโกเร
โดน
ตูตูตู
มัส
มาอีก็
ตูตูควยเหี้ยตูปัญญาอ่อน
เว้ย
เออไอเฮียตัวปัญญาอ่อน มึงไปเอาเรือดำน้ำมาขี่ป่ะมีป่ะข้างในนี้อ่ะ
คำถามที่ง่ายที่สุดในโลกอะไรโง่ที่สุดในประเทศไทยนี่
โอ้โห
หลายคนนะเด็ก
รู้อยู่เรารู้กันอยู่เรารู้กันอยู่
หลายคนนะดิมันไม่ใช่คนเดียวอะเด็ก
อย่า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 นับรู้ป้อมนะสงสารเขาอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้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  ไม่รู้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 
ทำได้อย่างเดียวเขาคือแบบว่า
เบบี้ตู่
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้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 
ทำได้อย่างเดียวอะเด็ก
มา ฮัลโหล เอ้ย
พุทโธ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ไอ้วะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะดวลกับผมวะเนี่ย อุ้ย
เอ้ยมันแหลกอะเอ้ยมันแหลกอะมันแหลกเอ้ย
เอ้ย มันยังไงอ่ะผมแชมป์กระทะนะเนี่ย เฮ้ยใครขับรถมาวะ
อะ ใครอะรถรถกุ้งเหรอ กุ้งรถกุ้งรถกุ้งอะ
เฮ้ยไอ้ยาเฮ้ยเบฟว่ะ ฮัลโหลเพื่อนชุดเทยังอ่ะเต็ม
โคเวฟเวฟ <laughs> เสียหมด
สวัสดีครับฮัลโหล
ผมมาขโมยรถเขาอีกแล้วอะ
อย่ายิงนะครับอย่ายิงรถนะขอร้องอย่ายิงรถ
ผมเออขอโทษแล้วกันครับผมรวยมากเลยครับ
ขอร้องครับอย่ายิงรถ
ผมโคตรเท่อะครับแต่รถคนอื่นนะครับไม่ใช่รถผม
เออผมเคยดูรายการแต่ขอร้องอย่าหยุดร้องอะครับ
เฮ้ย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 ใครยิงอะเฮ้ย
เออขอร้องไม่ได้ละยิงยับเลยครับ
เฮ้ยอย่ายิงรถดิ
มีคนยิงรถอะยิงทำไมอะ
การเวลายิงห้ามเหมือนยิงยุนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันต้องสามชามันถึงจะไม่โดนยิงหรือเปล่า
อันนี้ใคร
จะทำด้วยนะ
จะทำด้วยนะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ดู
อ๋อ
หนูรู้ไหม
เอาไม่ดูเอ็นเหรอครับ
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นรถแห่ทำรถแห่หน่อยทำรถแห่หน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแห่กันดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองคันเลย
โอ
เฮ้ย้หา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อน
โยโยโย
หาหา หาหาคนดิหาคนมาทำรถแห่ดีกว่าปะ ทำคลิปทำคลิป
โอ้มันแหลกมากเลยอะ
เร็ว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  รถแห่รถแห่โอ้ใครยิงรถวะน่ะ
เอ๊ะมันรถอ้าวรถดำอะ
นี่เนี่ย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 ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ชุดด
โทธัมโมสังโฆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาไปค่ะ
พิวพิวพิว ว้าว ว้าว พอมากเลยเพื่อน
ครับ
เรื่องธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษ เพราะเธอ
อายุสิบเจ็ด ใช่อายุสิบเจ็ด
อ๋อโทษทีเขาไปเป็นมะเร็งกิงกองกานั่งกองแกงมาลองมาแรงมามาลองปองแปงก้องแงงก้องแงงในชีวิตเธอ
ถามพี่สาวเราก็ได้
อือหือ
อ้าวไอ้ อ้าวกุ้งอ้าวนึกว่ากุ้งเป็นเจ้าของรถนะเนี่ย พุทธาพุทโธ